วันนี้นะคะใครหาตู้ที่เป็นคอกเพลาลอยของแท้วันนี้จัดให้แล้วนะสำหรับ D-Max ตัวนี้นะคะเป็นตัวหัวเดียวนะทุกคนแมนนวลนะคะคอกเพลาลอยใส่มาให้เรียบร้อยหมดแล้วค่ะ ข้างหลังนะคะ ก็เป็นตู้ติดมาให้แล้วน่าจะความสูงประมาณ สอง เมตรได้มั้งหรือไม่ก็เมตรแปดสิบนะคะใครที่ต้องการหารถเอาไว้ใช้งานนะคะคันนี้ตอบโจทย์มากๆเพราะว่าเซ็ตมาให้แล้วไม่ว่าจะเป็นการใส่ตู้นะคะแล้วก็รวมไปถึงเซ็ตช่วงล่าง ด้านหลังคอกเพลาลอยเสริมมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะเจ้าของกิจการค่ะเจ้าของบริษัทเพิ่งเปิดบริษัทต้องการรถเอาไปขนของนะ แล้วไม่อยากลงทุนไม่อยากจ่ายแพงวันนี้มาเริ่มจากมือสองไปก่อนนะคะทุกคนค่ะ และพอกิจการเติบโตขยายใหญ่โตขึ้นค่อยไปออกป้ายแดงก็ได้นะไม่มีปัญหานี่จัดมาให้เรียบร้อยแล้วคันนี้ค่ะสามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะคะออกรถเนี่ยเริ่ม ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้แต่ก็จะแล้วแต่เครดิตคนซื้อด้วยนะคะแล้วก็ใครที่มีดาวอยากจัดในนามบริษัทเอาไปลดหย่อนก็สามารถทำให้ได้เช่นเดียวกันนะคะใครสนใจคันนี้ค่ะสามารถติดต่อมา contact ด้านล่างนี้ได้เลยราคาลดจากหน้าป้ายไปเลย ห้าหมื่น นะคะทุกคนค่ะ ราคาลดจากหน้าป้ายไปเลย ห้าหมื่น ใครที่สนใจคันนี้นะสามารถที่จะทักมาจาก contact ด้านล่างนี้นี้ได้เลยนะคะ